ในส่วนของคนขับเนี่ยชนเฉี่ยวชนแล้วก็กระแทกในส่วนของหน้าอกเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บการเป่ามันอาจจะแรงลมที่ออกจาก ในส่วนของการเป่าเนี่ยอาจจะน้อยหรือไม่เพียงพอ ตรงนี้เครื่องวัดอาจจะไม่เสถียรซึ่งหมายถึงว่าการเป่ามันต้องเป่าโดยเร็ว แรงเพียงพอ ในกรณีที่ ผู้ต้องหาอาจจะเป็นข้อต่อสู้อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการดำเนินการนั้นเราดำเนินการ โดยเคร่งครัดแล้วก็ เป็นการด้วยความโปร่งใสเพื่อที่จะให้ผลการตรวจนี้สามารถยืนยันในชั้นศาลได้อย่างชัดเจน และพนักงานสอบสวนก็พิจารณาเห็นว่าเคสนี้ครับเป็นเคสที่ น่าต้อง มีความเสียหายที่ค่อนข้างมาก มีผู้ที่บาดเจ็บหลายคน เพราะฉะนั้น การตรวจวัดจากเลือดการยืนยันผลจากแพทย์เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่จะยืนยันได้ชัดเจนการตำรวจนครบาล ขอเรียนให้ทราบถึงผลการดำเนินการ กรณีที่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันบนทางด่วน ซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2566 ในเวลา ประมาณ 0:35 น.เป็นกรณีของ รถเบลเล่ เฉี่ยวชนกับรถอีก2คันมีผู้บาดเจ็บ นะครับ8คนณขณะนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว5คน พัก รักษาตัวอยู่ที่ในโรงพยาบาล อีก3คนในเรื่องของการดำเนินการครับณขณะนี้ ในส่วนของพนักงานสอบสวน ได้แจ้งข้อกล่าวหา ในส่วนของผู้ที่ ขับรถเบลเล่เนื่องจากว่า เป็นผู้ที่ ได้พิจารณาแล้ว นะครับว่า มีความประมาทในการขับขี่จึงแจ้งข้อหาเบื้องต้น คือขับรถเฉี่ยวชนผู้อื่นเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ในส่วนของการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนั้นณขณะนี้ พนักงานสอบสวนรอผลการ ตรวจวัดแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดจากโรงพยาบาลตำรวจ ประการต่อมาคือการตรวจพิสูจน์ ของกองพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวเรื่องของความเร็ว ซึ่งถ้าหากมีในเรื่องของแอลกอฮอล์ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ถ้าเป็นเรื่องของความเร็ว ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ในส่วนของเรื่องของการบาดเจ็บ ผู้บาดเจ็บณขณะนี้ก็ ต้องรอผลการ ตรวจชันสูตรบาดแผลของ แพทย์ซึ่งถ้ามีการบาดเจ็บสาหัสก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นได้ความสำคัญในเรื่องนี้ ได้กำชับให้ผู้บัญชา ในส่วนของกองบังคับการตำรวจจราจร ลงไปดูในรายละเอียดเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมและ ให้กับ ในส่วนของผู้เสียหาย นอกจากนี้ก็ให้สังคมได้รับทราบว่า ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นเราดำเนินคดี ตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับ จึงยืนยันให้กับพี่น้องได้รับทราบไว้ณที่นี้ครับ ในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนมีข้อสงสัยประการใด เรียนเชิญครับ
สอบถามครับมันมีประเด็นข้อสงสัยของประชาชนเรื่องของก่อนหน้านี้ทางบชนเคยรณรงค์เรื่องการ ไม่เป่าเท่ากับเมา เคสเนี้ยเขาไม่ปฏิเสธในการเป่า อันนี้ทำไมถึงยังไม่แจ้งข้อหาเรื่องเมาล่ะครับอยากให้ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับท่าน
อ๋ออย่างนี้ครับหมายถึงว่าการตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ตรวจยอมตรวจฮะยอมตรวจแต่ว่าหมายถึงให้ไปตรวจ ไปตรวจเลือดเลย ที่ซึ่งการตรวจเลือดของ ในส่วนของแพทย์เนี่ยค่อนข้างยืนยันได้ชัดเจน มากกว่าในเรื่องของการเป่า คือการตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย มีหลายประเด็นทั้งในส่วนของวัดจากลมหายใจตรวจเลือดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในการตรวจวัดเช่นเดียวกัน แต่กรณีนี้เนี่ยในส่วนของคนขับเนี่ยชนเฉี่ยวชนแล้วก็กระแทกในส่วนของหน้าอกเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยพิจารณา2ประเด็นครับประเด็นแรกคือหมายถึง การบาดพอ ในส่วนของผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บเนี่ยการเป่ามันอาจจะแรงลมที่ออกจาก ในส่วนของการเป่าเนี่ยอาจจะน้อยหรือไม่เพียงพอตรงนี้เครื่องวัดอาจจะไม่เสถียรซึ่งหมายถึงว่าการเป่ามันต้องเป่าโดยเร็ว แรงเพียงพออันนี้ประการแรก ประการที่สองในส่วนของผู้ต้องหาเองเนี่ยก็ยินยอมที่จะให้แบบของการตรวจเลือด เป็นการตรวจเลือดซึ่งการตรวจเลือดเนี่ยครับจะยืนยันได้ชัดเจน แล้วพนักงานสอบสวนก็พิจารณาเห็นว่า เคสนี้ครับเป็นเคสที่ น่าต้อง มีความเสียหายที่ค่อนข้างมาก มีผู้ที่บาดเจ็บหลายคน เพราะฉะนั้น การตรวจวัดจากเลือดการยืนยันผลจากแพทย์เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่จะยืนยันได้ชัดเจน ในกรณีที่ ผู้ต้องหาอาจจะเป็นข้อต่อสู้อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการดำเนินการนั้นเราดำเนินการ โดยเคร่งครัดแล้วก็ เป็นการด้วยความโปร่งใสเพื่อที่จะให้ผลการตรวจนี้สามารถยืนยันในชั้นศาลได้อย่างชัดเจนครับ
การตรวจสอบเรื่องของแผ่นป้ายทะเบียนหรือว่าการเสียภาษีตรงนี้มีการถูกต้องไหมครับ
ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังถูกต้องนะฮะยังไม่มีข้อมูลของการในเรื่องของการ ที่ ผิดแต่อย่างไรฮะ ครับ
การตรวจเลือดอะค่ะส่งไปตรวจเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วผ่านไปกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีหรือว่ามันนานไหมคะประชาชนสงสัย
ไม่ ตอนที่เกิดเหตุประมาณ เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน35 นาที นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีกรณีที่พนักงานสอบสวนออกไปตรวจที่เกิดเหตุระหว่างนั้นเจ้าที่ กู้ภัยของการทางเนี่ยก็นำตัวผู้ต้องหามาที่สถานีตำรวจก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษนะ ชั่วโมงเศษแล้วก็หลังจากนั้นก็คือส่งไปตรวจที่ โรงพยาบาลตำรวจครับ
มีการส่งตรวจตอนตี 5ระยะเวลากว่า5ชั่วโมงตอนนั้นมันจะมีผลคลาดเคลื่อนในทางคดีไหมครับท่าน
ที่ตรวจสอบเบื้องต้นยังหมายถึงว่าส่งไปเมื่อ ตี 1เศษกับตี 2นะฮะครับ
ท่านครับมีประเด็นเรื่องของการพยายามที่จะหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุจากการขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ได้มีการรายงานเข้ามาบ้างไหมครับว่าพฤติการของผู้ขับขี่รถเบนเล่เขายังไงอะไรถึงขึ้นแท็กซี่ไปครับ
กรณีในเรื่องของที่ว่าจะขึ้นแท็กซี่อะไรต่างๆตรงนี้เราให้มีการตรวจสอบในเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วนะฮะกรณีที่ว่าอาจจะประชาชนอาจจะมีความสงสัย ตรงนี้ในส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ให้ในส่วนของกองบังคับการตำรวจจราจร ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามที่ในโลกของโซเชียลกล่าวหรือเปล่าครับ
ท่านครับรบกวนอยากสอบถามเป็นความรู้นิดนึงครับกรณีเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ยผู้ที่เป็นต้นตอของอุบัติเหตุเนี่ยสามารถที่จะหลบหนีสามารถที่จะเดินทางเองออกไปจากจุดเกิดเหตุได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอตำรวจหรอครับเพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยจากคำให้การหรือว่าของพยานที่เป็นอาสาสมัครดับเพลิงเนี่ยยืนยันว่าณตอนนั้นตำรวจยังไม่ถึงแต่ตัวคนขับรถเนี่ยลงจากทางด่วนโดยการขึ้นรถแท็กซี่และพยายามจะออกจากจุดเกิดเหตุจนต้องมีการล้อมกัน ลักษณะแบบนี้อยากให้ท่านช่วยเน้นย้ำอีกทีนึงว่ากรณีถ้าเป็นผู้ที่เป็นผู้ขับขี่ชนเนี่ยควรจะต้องรอพบเจ้าพนักงานตำรวจก่อนหรือว่ายังไงครับ
จริงๆในเรื่องของข้อกฎหมายนั้นเนี่ยในเรื่องของการ กรณีที่เกิดเหตุรถเฉี่ยวชนกันเนี่ยต้อง มันมีข้อกฎหมายในเรื่องของการประเด็นที่จะต้อง แจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะครับแล้วก็ต้อง การที่กรณีที่เฉี่ยวชนแล้วหลบหนีเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดนะฮะถือว่าเป็นความผิดในเรื่องของ ตามข้อกฎหมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามมัน ก็ต้องตรวจสอบดูทีว่าเป็นเรื่องของกรณีของการหลบหนี ไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เราต้อง มาตรวจสอบพิสูจน์ในเรื่องของรายละเอียดครับ
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว Easy ยุคน สามารถ add ไลน์ Easy ยุคนเข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง ใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ Easy ยุคนหรือ Normal ยุคนและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ